เกือบ 2 ปีแล้วนะครับที่ครูคนึงนิจต้องใช้ชีวิตอยู่กับโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งซึ่งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาครูก็ต้องเที่ยวเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อตรวจสภาพร่างกายนะครับวันนี้ก็นัดกับคุณหมอไว้นะครับแล้ววันนี้ก็จะรู้ผลนะครับว่าโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งนั้นยังอยู่ในร่างกายของครูคนึงนิจหรือเปล่าครับ โดยปกติครูเขามาถี่ไหมครับมาตรวจซ้ำแบบนี้
ปกติแล้วตามโปรแกรมนี่คือต้องมานัดตรวจติดตามทุก3เดือน
ย้อนกลับไปนะครับวันที่ครูคนึงนิจมาวันนั้นอาการของครูเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ วันนั้นคุณครูมาด้วยอาการปวดท้องด้านซ้ายนะครับคือมีอาการเท่านี้ครับแล้วก็อาการเพิ่มเติมคือมี เอาอุจจาระไปตรวจส่งตรวจนี้พบว่ามีเม็ดเลือดอุจจาระก็เท่าที่ดูจากการส่องกล้องแล้วก็การเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ย เห็นว่าค่อนข้างว่าโรคเป็นค่อนข้างที่จะก้อนค่อนข้างใหญ่ๆนะครับแล้วก็ติดอวัยวะสำคัญข้างเคียงเนี่ยอยู่หลายจุดอยู่ครับเท่าที่ผมเห็นผมว่าน่าจะค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นิดเพราะก้อนใหญ่มากครับ <laughs> น่ากลัว
ครูคิดยังไงครับส่วนมากที่ผมเห็นเนาะคนที่ทำอะไรเพื่อสังคมนู่นนี่มักจะมีโชคชะตาที่เล่นตลก
ยังคิดค่ะเอ๊ะเขาทำไมกลับมุมให้เราทั้งที่เราน่าจะสดใสแต่ต้นจนจบหรือเกษียณอย่างเกษม อ้าว มาป่วยจนได้ แต่ถือว่าเขาให้ประสบการณ์ให้บทเรียนให้โอกาสที่ได้รู้ เพราะนั้นชีวิตนี้คงมีแต่ความสุข 100% แต่อย่างน้อยก็เป็นธรรมดา มีสุขมีโศกมีเศร้ามีเจ็บมีปวดเป็นเรื่องธรรมดา
อย่างวันนี้อาการโดยรวมของครูคนึงนิจเป็นไงบ้างครับหมอ
ครับก็วันนี้นะครับอาการของคุณครูคนึงนิจนี่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ
ครับ
ผมส่องกล้องตรวจดูแล้วเนี่ยไม่พบการกลับมาเป็นซ้ำของโรคครับ
รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ก็โล่งใจค่ะ
อืมแต่ประหม่าไหมครับ
โอ้ไม่เลยค่ะจะต้องเข้มข้นกว่าเดิมค่ะ
อืม
เพื่อให้เธอจะได้ไม่มาหา
ครับจริงๆก่อนหน้านี้กังวลไหมครับ
ก่อนหน้านั้นก็คิดเพียงแต่ว่าจะมีแรงไหม
อืม
จะเจอไหม
ครับ
เพราะถ้าไม่มีแรงถ้ามาเจอ เราก็จะมีโอกาสทำกิจกรรมอื่นๆน้อยลงแต่ตอนนี้ก็โล่งใจไปละได้ทำทุกอย่างได้เต็มที่ค่ะ
ครับ
ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา
ผลการตรวจร่างกายวันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะครูคนึงนิจสบายใจเรื่องนี้หรือเปล่านะครับพอตรวจร่างกายเสร็จ ก็ขอมา จับไมค์นะครับโชว์พลังเสียงกับชมรมจิตอาสาที่มาเล่นดนตรีให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลฟังครับ
และหัวใจ หากมรสุมจะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะ
เพราะมากครับครู
ดีครับขอบคุณครับ
โอ้ทำไมอยู่ๆไม่ครับ
ร้องสักเพลง ร้องสักเพลง
ทำไมอยู่ๆมาจับไมค์ร้องเพลง
อยากให้ตัวเองมีความสุขและคนอื่นมีความสุขค่ะ
สบายใจไหมพอรู้ผลใช่ไหมครับ
สบายใจค่ะ ค่ะแล้วพี่ๆทุกคนเป็นตัวอย่างที่ดีที่ท่านเป็นจิตอาสา
เมื่อกี้ผมเดาว่าอ๋อคงสบายใจที่ผลตรวจทุกอย่างเรียบร้อยดี้ใช่ไหม
ค่ะ โอ ใช่ค่ะใช่ด้วยค่ะ
เลยมาร้องอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แหละครับทุกอย่างผลตรวจทุกอย่างมันเรียบร้อยดีทุกอย่าง
ค่ะ
ตอนนี้ไอการเดินไปข้างหน้าการ มุ่งทำจิตอาสานู่นนี่ มันยังเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิม
โอ้มากกว่าเดิมค่ะจะใช้วิธีวิ่งเลยค่ะ
<laughs> จากเดิมนี่ยังไงครับ
จากเดิมเดินแล้วก็เดินเร็วขึ้นต่อไปก็จะวิ่งค่ะ
เดินนี่เนี่ย วิ่งเลย
ค่ะวิ่งเพื่อให้มีความสุขรักตัวเองตัวเองมีความสุขแล้วก็รักคนอื่นด้วยขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับ